สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lucid Trader นะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึง indicator ที่ชื่อว่า Williams %R นะครับ ต้องบอกก่อนว่า indicator ตัวเนี้ยสร้างโดยแชมป์เทรดนะครับ Larry Williams นะครับ Larry R. Williams เป็นเจ้าของแชมป์ World Cup Championship of Future Trading เมื่อปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด นะครับ ซึ่งเป็นรายการเทรดที่ดังที่สุดในโลกนะครับ ตอนระยะเวลาการเทรดการแข่งของเขาเนี่ย สิบสอง เดือน เขาสามารถทำกำไรจากเงินนะครับ หนึ่งหมื่น ไป หนึ่งล้านหนึ่งแสน นะครับ หรือว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมมีหลักฐานมาให้ดูนะครับ นี่อันนี้ หนึ่งเก้าแปดเจ็ด อันนี้ดึงมาจากเว็บของตัว World Cup Championship เลยนะครับ ลองไปดูกันได้นะครับ คนคนนี้นี่ Larry Williams หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ คือจากเงินจริงเนี่ยหมื่นเหรียญ ไป หนึ่งล้านเหรียญนะครับ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเหรียญนะครับ ตอนที่เขาเทรด เทรดแข่งลงแข่งเทรดเมื่อ หนึ่งเก้าแปดเจ็ด อันนี้เงินจริงนะครับ เนี่ยมหาศาลมากเลยตอน ตอนเทรด เอ่อ รายการฟิวเจอร์นะครับ แล้วก็อีกครั้งหนึ่ง ยิ่งไปกว่านั้น สิบ ปีถัดมานะครับ ตัว แลร์รี่วิลเลียมเนี่ย เขาได้ส่งลูกข่าว ลูกสาวแท้ๆของเขาอ่ะ เข้าไปเทรดนะ คือมิเชลวิลเลียม ซึ่งอาชีพจริงๆของ ของ ของคนเนี้ยนะครับ ลูกสาวเขาเนี่ย เป็นดารานะครับ เป็นดารา สิบ ปีถัดมาเนี่ย ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด เนี่ย ได้ชนะ อันนี้เป็นแชมป์ ได้ return อยู่ที่ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง อันนี้ผมก็ไม่ ไม่รู้เลยว่าลูกสาวเขาเทรดหรือว่า แต่ถ้าให้ผมแบบคาดการณ์จริงๆอ่ะ คือ คือแลนลี่ตัวแลนลี่ แลนลี่น่าจะเป็นแบบ ช่วยเทรดหรือว่าให้ setup ในการเทรดนั่นแหละนะครับ ซึ่งการันตีได้เลยว่าแลนลี่เวลเลียมเนี่ยเป็นเทรดเดอร์ที่แบบเก่งมากๆคนหนึ่งเลยนะครับ มีหลักฐานแบบชัดเจนเลยนะครับ คือเงินจริงนะครับ รายการนี้ต้อง ต้องลงแข่งด้วยเงินจริง นักลงทุนสามารถลง ลงแข่งได้นะครับ เป็นรายการที่แบบ อ่า ใช้ ใช้ระยะเวลาการเทรดคือคัดเทรดเดอร์ที่แบบใครได้เป็นแชมป์เนี่ย โอ้โห นะครับ คือแบบ เกิดได้เลยอะครับ ก็สามารถไป ไปลองดูใครสนใจนะครับ ก็คือเงิน เงิน เงินเริ่มต้นน่าจะ หนึ่งหมื่น เหรียญนะครับ อืม ประมาณ สามแสน บาทนะครับ ก็ ถ้ามีคนไทยชนะในรายการนี้นี่ โอ้โห ดังเลยนะครับ ก็ลองไปดูกันได้นะครับ ลอง ลองเข้าไปดูหลักฐานเนี่ยของถ้าใครแบบอยากใช้เครื่องมือ อ่า เปอร์เซ็นต์ อ่า เปอร์เซ็นต์ R นะครับ ตัว Williams %R เนี่ย ก็ลองไปดูตัว Larry Williams เนี่ย เขามีอยู่ในเว็บไซต์เลยนะครับ แบบชัดเจนเลยว่าคนคนนี้ของจริง นะครับ โดยมาพูดถึงเครื่องมือนะครับ เครื่องมือ เอ่อ Williams %R เนี่ย เป็นการวัดกรอบการแกว่งตัวของราคา โดยใช้ราคาปิดปัจจุบันนะครับ เทียบกับราคา High Low ในอดีตย้อนหลังนะครับ เพื่อดูว่าราคาปิดปัจจุบันเนี่ยอยู่ช่วงต่ำหรือสูง เดี๋ยวเรามาดูสูตรกันนะครับ อันนี้เป็นสูตรนะครับ ก็การคำนวณไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะครับ เปอร์เซ็นต์ R ก็คือ highest high นะครับ คือ high สูงสุด ลบ low นะครับ แล้วก็หารด้วย highest high ลบ lowest low คูณลบร้อยนะครับ lowest low เนี่ยก็คือ low ต่ำสุดในช่วงที่คำนวณ คือค่า default ก็คือ สิบสี่ highest high ก็คือ high สูงสุดนะครับ ช่วงที่คำนวณนะครับ ก็คือค่า default ของมันอยู่ที่ สิบสี่ วันนั่นเองนะครับ เรามาดูตัวอย่างกัน อ่า นะครับ อันนี้ก็เป็นกราฟตัวอย่างนะครับของตัว Williams %R นะครับ ก็จะเห็นได้ว่า อันนี้ให้ดูคอนเซปต์ก่อนนะครับ คอนเซปต์ในช่วงที่ราคาปิดเนี่ย สิบสี่ วันย้อนหลังนี่กราฟ อ่า สี่เหลี่ยมอยู่ในนี้ สิบสี่ วันนะครับ คำนวณ สิบสี่ วันย้อนหลัง เห็นได้ว่าเปอร์เซ็นต์ R อยู่ที่ลบ อ่า เก้าสิบห้าจุดหกสี่ นะครับ คือให้ดูนะครับ ถ้าใครเข้าใจสูตรเนี่ยก็จะเข้าใจคอนเซปต์ของมันนะครับ ในช่วงที่เปอร์เซ็นต์ R เนี่ยลบเยอะๆเนี่ย มันหมายความว่า สิบสี่ วันย้อนหลังเนี่ย ราคาปิดเนี่ยมันปิดช่วงที่ระดับ low ของ สิบสี่ วัน นั่นเอง มันทำให้ตัวค่าเปอร์เซ็นต์ R เนี่ยมันต่ำ แล้วไปดูนะครับในช่วงที่ค่าเปอร์เซ็นต์ R สูง คือราคาเนี่ยตอนปิดนะครับ จังหวะปิดเนี่ยเส้นสีเขียวนะครับ มันปิดในช่วงกรอบบริเวณสูงของรอบ สิบสี่ วัน ทำให้ตัวค่าเปอร์เซ็นต์ R มันสูง แต่ถ้าราคาปิดในช่วงระหว่าง ระหว่างกลางของรอบ สิบสี่ วันเนี่ย เปอร์เซ็นต์ R ก็จะอยู่ตรงกลางๆ อันนี้เป็นหลักการนะครับของของของตัวเปอร์เซ็นต์ R นั่นเอง Williams %R นะครับเรามาดูสูตร อันนี้เป็นตัวอย่างในการคำนวณนะครับ ก็คือเอ่อหา highest high high เอ่อ lowest low แล้วก็ราคาปิด แล้วก็จะได้คำนวณตัวเอ่อ Williams %R เนี่ย สิบสี่ วันย้อนหลัง highest high เท่าไหร่นะครับ คือ high เนี่ยเอ่อสูงสุดเท่าไหร่เนี่ย ก็คือจะได้ค่า highest high แล้วก็ lowest low สิบสี่ วันย้อนหลังเนี่ย low ต่ำสุดมันเท่าไหร่นะครับ ก็เอามาค่า แล้วก็ราคาปิดปัจจุบัน จากนั้นเนี่ยก็เข้าสู่การคำนวณนั่นเองนะครับ สูตรการคำนวณก็เนี่ยนะครับ highest high ลบ close แล้วก็หารด้วย highest high ลบ lowest low คูณร้อยอ่าคูณลบร้อยนะครับ นี่ก็เป็นตารางในการคำนวณนะครับ โดยนะครับตัวเอ่อผมให้เครดิตก่อนนะครับ คือเอามาจากตารางนี้นะครับ คือเอามาจากเว็บไซต์ stockchart dot com นะครับ ก็ให้เครดิตเขานะครับ ในการเทรดของ Williams %R อันนี้เป็นหลักการเบื้องต้นในการเทรดนะครับ ก็คือจะมี สาม อย่างนะครับ ก็คือการ cross ตรงบริเวณลบห้าสิบ นั่นเองนะครับ เป็นเลเวลลบห้าสิบนะครับ cross ขึ้นลง แล้วก็การดู overbought oversold นะครับ แล้วก็การดู divergence เดี๋ยวเรามาดูอันแรกนะครับ การ cross ระดับลบห้าสิบนะครับ การ cross ระดับลบห้าสิบนะครับ คือจะใช้ต้องบอกว่าเนื่องด้วยเอ่อ Williams %R เนี่ยเป็นเครื่องมือที่ไวกว่าโมเมนตัมนะครับ นักลงทุนสังเกตได้ว่าถ้าระดับให้ระดับราคาลบห้าสิบเนี่ยเป็นตัวตรงกลางนะครับ เพราะว่า Williams %R จะเคลื่อนไหวระดับ ศูนย์ ถึงลบร้อย นะครับ หรือว่าลบร้อยถึงศูนย์นั่นเอง กรอบช่วงนี้ โดยช่วงตรงกลางของมันเนี่ยคือบริเวณลบห้าสิบ เราสามารถใช้ตัวบริเวณลบห้าสิบเนี่ยมาเป็นเกณฑ์ชี้วัดได้ว่าโมเมนตัมช่วงนั้นของราคาเป็นบวกหรือลบ ถ้าช่วงราคาเนี่ยที่เป็นบวกนะครับ Williams %R เหนือระดับลบห้าสิบขึ้นไปเนี่ยก็แสดงถึงแนวโน้มเป็นขาขึ้นโมเมนตัมเป็นบวก แต่ว่าถ้าช่วงเปอร์เซ็นต์ R เนี่ยลงต่ำกว่าลบห้าสิบเมื่อไหร่เนี่ยก็แสดงถึงโมเมนตัมเชิงลบนะครับ ซึ่งการใช้ Williams %R ในการใช้ระดับลบห้าสิบเนี่ยสามารถเป็น buy sell signal บนการเทรดเองได้นะครับ แต่ว่าต้องบอกว่า whipsaw จะค่อนข้างเยอะนะอันเนี้ยช่วง whipsaw ซ้ายมือนะครับพอตัดขึ้นลงเนี่ย whipsaw เยอะโดน noise นะครับ ซึ่งอาจจะต้องนะครับปรับค่า period ให้ให้ยาวขึ้น หรือว่าใช้เครื่องมืออื่นในการเข้ามาช่วยลบ whipsaw นั่นเองนะครับ อีกวิธีการหนึ่งนะครับก็คือการดู overbought oversold นะครับ เราจะใช้ระดับลบยี่สิบกับลบแปดสิบ ถ้าเปอร์เซ็นต์ R ลบเอ่อมากขึ้นขึ้นเหนือลบยี่สิบเนี่ยก็แสดงถึงภาวะ overbought นะครับ แต่ว่าถ้าเปอร์เซ็นต์ R ต่ำกว่าระดับลบแปดสิบก็แสดงถึงภาวะ oversold นั่นเองนะครับ ก็จะคล้ายๆกับ stochastic นั่นแหละครับ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ R เนี่ยสูตรต่างกันนิดหน่อยจริงๆเนี่ยก็คล้ายๆกันเลยนะครับ stochastic ใช้ ยี่สิบ แปดสิบ ใช่ไหมครับเปอร์เซ็นต์ R ใช้ลบยี่สิบกับลบแปดสิบนะครับ ก็หน้าตาคล้ายๆกันนะครับ ก็สามารถดูจับจังหวะในการเข้าเทรดได้เนี่ยจะเห็นได้ว่าพอช่วงที่มันมันจะเหมาะกับตลาด sideway นะครับ ในช่วงที่ใช้การเทรดแบบ overbought oversold เนี่ยนะครับเหมาะมากเลยนะครับ ช่วง overbought ก็คือเป็นจังหวะ short ช่วง oversold เป็นจังหวะ long นั่นเอง เป็นจังหวะซื้อนะครับ พอเนี่ย oversold ปุ๊บก็เด้งกลับ overbought ปุ๊บก็ลงครับ oversold ปุ๊บเด้งนิดนึงนะครับ แล้วก็เกิด oversold อีกรอบก็เด้งเนี่ยนะครับ เนี่ยก็เป็นการเคลื่อนไหวนะครับ จะเหมาะมากกับตลาดที่เป็นภาวะ sideway นั่นเอง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ การดู divergence นะครับ ก็สามารถดู divergence เช่นเดียวกันนะครับ divergence ก็เป็นสัญญาณการขัดแย้งระหว่างราคากับ indicator นะครับ ตัวอย่างนี้เป็น bullish divergence นั่นเองนะครับ ก็เกิด bullish divergence ราคา low low แต่ว่า indicator ยก low สูงขึ้น สุดท้ายก็กลับตัวในที่สุด แล้วก็รอบนี้เป็น bearish divergence นะครับ ราคาเนี่ยขึ้นทำ higher high แล้วก็ indicator เนี่ยทำ high ต่ำลงนะครับ ก็กลับตัวจากขาขึ้นสู่ขาลงนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นรอบ bearish divergence นะครับ ขาขึ้นสู่ขาลงนะครับ อันนี้ก็เป็นหลักการเทรดของตัว Williams %R นั่นเองนะครับ ก็ต้องบอกว่าต้องบอกว่านะครับคนคนนี้คนคนนี้เป็นคนที่แบบเป็นแชมป์เทรดเดอร์ทำให้เขาแบบมีแบบน้ำหนักในการในการแบบความน่าเชื่อถือค่อนข้างมากนะครับ สร้างความน่าเชื่อถือให้กับเครื่องมือนี้นะครับ ต้องยอมรับว่า ตัว Williams %R เนี่ยเป็นหนึ่งในเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพ ทั้งนี้เนี่ยทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับความชำนาญนะนะครับของนักลงทุนว่าเเข้าใจมันมันที่ที่ใช้เครื่องมือเข้าใจเครื่องมือนี้หรือเปล่าที่จะนำไปใช้มันนะครับ ซึ่งถ้าใครชำนาญเนี่ยก็จะดึงประสิทธิภาพของเครื่องมือนี้มาเนี่ยใช้งานได้อย่างถูกต้องและเหมาะสมนะครับ ต้องบอกว่า Williams %R เนี่ยเป็นเป็นเครื่องมือไว้วัดโมเมนตัมโดยรวมเนี่ยจะคล้ายๆกับ Stochastic นะครับเทรดเดอร์สามารถเลือกได้ตามความใจชอบเลยนะครับว่าเราชอบตัวไหนก็เลือกตัวนั้นมาประกอบการเทรด และยิ่งนะครับอย่างยิ่งถ้าไปประกอบกับใช้เครื่องมืออื่นในการเทรดเนี่ยก็จะช่วยให้ประสิทธิภาพในการเทรดของเราเนี่ย ประสิทธิภาพในการเทรดในการสร้างกำไรของเราเนี่ยสูงยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็ก่อนจากกันนะครับ ใครสนใจอ่านหนังสือของเทพนะครับ ผมให้เป็นเทพเลยนะครับคนคนนี้ คนคนนี้เนี่ยวิลเลียมเอ่อแลร์รี่วิลเลียมเนี่ยก็เขียนหนังสือไว้นะครับ คือถ้าดังๆนะครับก็จะมี How I Made a one million dollar นะครับในในที่เขาเขาแข่งเทรดเนี่ยนะครับก็อันนี้เป็นหนังสือภาษาอังกฤษ แต่ว่าถ้าใครอยากอ่านแบบแปลไทยก็มีเหมือนกันนะครับกลยุทธ์เก็งกำไรเทรดระยะสั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นชื่อว่าหนังสือ Long Term Secret to Short Term Trading นะครับเอ่อคนคนเอ่อแลร์รี่วิลเลียมก็เป็นคนเขียนหนังสือเล่มนี้นะครับ สามารถไปอ่านได้เดี๋ยวผมโพสต์ลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับหนังสือกลยุทธ์เทรดกลยุทธ์เก็งกำไรเทรดระยะสั้นนะครับ ก็เดี๋ยวผมมาสรุปเล่มนี้อีกทีด้วยเล่มนี้ผมยังไม่ได้สรุปนะครับ เพราะว่าเนื้อหามันยาวนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาสรุปเล่มนี้อีกทีด้วย เพราะว่าคือต้องสรุปอะเพราะว่าคนคนนี้เป็นคนเขียนนั่นเองนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อนักลงทุนทุกท่านนะครับ ก็โชคดีในการเทรดทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ